สวัสดีค่ะ วันนี้ไออยู่ที่ SP Center Car นะคะ เสรีไทย 70 นะคะ วันนี้นะคะมีรถจอดด้านหลังคันนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้สีเงินเงินแบบนี้นะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ ตัว 1.6 ตัว G นะคะ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะสำหรับเครื่อง 1,600 ค่ะ ท่านไหนกำลังหารถผ่อน 6,000 สบายๆ กับเจ้าสีเงินคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อเลยค่ะ กระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ เขาจะตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมค่ะ ไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นะคะ รุ่นนี้นะคะตัวรถนะคะ สีเงินนะคะ ยังวาวยังวิ้งยังใหม่แบบนี้เลยนะคะ ตัวล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีเงินตัดด้วยสีเทาอ่อนนะคะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ R16 เท่านั้นค่ะ ด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันคมของตัวรถนะคะ ยังสวยเดิมอยู่เลยนะ ตัวประตูไม่เคยมีถอดนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่กำลังหารถใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก ได้ข่าวว่าคันรุ่นนี้นะคะ วิ่งไมล์หลักล้านได้เลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็เป็นแอร์มือหมุนนะ รองรับ CD นะคะ วิทยุ FM AM ได้มี multifunction บนพวงมาลัยนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 124,000 เท่านั้น หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถคลิกข้างล่างได้เลยนะ เรามีรายละเอียดแล้วก็สถานที่เพิ่มเติมนะคะ หรือท่านไหนกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ เราไม่ได้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ มีอีกหลายคันนะ แต่ท่านไหนสนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ภายในจะได้สีครีมเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ ทางเราดูแลให้เรียบร้อยเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะคะ แบบนี้เลย ก่อนรับรถนะคะ ก็จะมีการทำสปารถเพิ่มเติมให้นะคะเดี๋ยวดูล้อนะคะ ทั้ง 4 อันเลยเนี่ย คือล้อแม็กนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ยางนะคะ ได้ยางเต็มมีดอกยางอยู่เลย ท่านไหนนะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ รีบจัดเลยนะ คันนี้ผ่อนสบายๆแค่เริ่มต้นแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัว G ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราชมด้านหลังกันเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้อุปกรณ์ แม่แรงยางอะไหล่ครบเลยนะคะ ตัวซีลยางมะพร้าวเห็นไหมคะ ยังอยู่ครบนะ คันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานมาทั่วไปนะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊ส ไม่เคยผ่านการวิ่งงานนะ ท่านไหนกำลังหารถบ้านอยู่ เน้นใช้งานนะคะ แบบว่าเอาไปใช้ส่วนตัวนะ คันนี้เหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้ไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมวัสดุโครเมียมตกแต่งพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนกำลังหารถบ้านรถใช้งานนะคะ เข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะ รับประกันได้เลยว่ารถสวยตรงปกอย่างแน่นอน อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่รองรับ E85 ได้แล้วนะคะ แล้วก็รองรับน้ำมัน 9195 ถึง E85 เลย ท่านไหนนะคะมองว่ารถเครื่อง1,600จะเปลืองน้ำมันหรือเปล่า รุ่นนี้รองรับถึง E85 เลย ภายในนะคะอีกฝั่งนึงค่ะ ให้ดูกันไปเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะว่ารถของเรานะคะรับประกันได้เลยว่าโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักน้ำท่วมน้ำชำรุดสูญหายพลิกคว่ำ 100% นะคะ ท่านไหนกำลังหารถสวยๆ รถบ้านเน้นใช้งานนะคะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะ แนะนำคันนี้นะคะ คอนโซลนะคะ ภายในตกแต่งตัดกันด้วยสีดำตัดกับสีเบจนะ คือภายในเขาค่อนข้างสว่างนะคะ ดูไม่มืดเลย ท่านไหนที่แบบว่าชอบรถสีเงิน แล้วชอบภายในครีมอยู่แล้วคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ มาร์กเดิมโรงงานคัสซีโครงสร้างเดิมโรงงานอยู่เลยนะ ท่านไหนนะคะกำลังหารถใช้งานนะคะ ไม่น้อยแล้วก็สภาพแบบใหม่ๆแบบนี้นะคะ ได้รถสวยๆนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆนะ แนะนำคันนี้เลยรับประกันได้เลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมนะคะ ตัวนี้เลยให้ดูไปเลยค่ะชัดๆน่ะรอยมาร์กเดิมโรงงานสติกเกอร์โรงงานมอกยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้เลย ท่านไหนสนใจนะคะ คลิกลิงก์โปรไฟล์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะที่สนใจรถผ่อน 6,000 นี้นะคะ เราขายนะคะราคาเพียง 335,000 บาทเท่านั้น หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์โปรไฟล์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ไอขออนุญาต พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ